อยากให้พี่เนี่ยดูรอบบ้านด้วย
ได้เนี่ยยินดีเลยเนี่ย
ข้างหลังเลยค่ะ
อ่ะอ่ะ
เดินไปเลยครับ รีบรีบรีบไปพร้อมที่ลูก ไอพื้นที่ตรงเนี้ยมันมันมันเคยมี
เฮ้ย
อืม
เหตุอะไร
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะพี่ปามีอาการนะ
นาวนาวขอหน่อย
ที่ช่วยเลย มะเฟืองว่ะ
ฮะ
ต้นนี้เหรอพี่
เป็นเหลี่ยมนะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอต้นมะเฟืองมีผี อ่ะมา
คนเดียวนี้อ่ะปะ
ไปไปไปเลย
พี่แล้วเมื่อกี้พอพี่เข้าไปเจอกับตัวน้องเป็นไงบ้างรู้สึก
พี่ไอ้สงสารนะสงสารแต่กำลังหาว่าเฮ้ยทำไมน้องต้องเป็นขนาดนี้
อืมอีกความเชื่อหนึ่งครับนอกจากเรื่องของคุณไสยที่เขาคิดว่าน้องเนี่ยโดนเขาเชื่อว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันมีอาถรรพ์อะไรด้วยหรือเปล่าอยากให้พี่เนี่ยดูรอบบ้านด้วย
ได้เนี่ยยินดีเลยเนี่ย
ข้างหลังเลยค่ะ
อ่ะอ่ะ
เดินไปเลยครับ รีบรีบรีบไปพร้อมที่ลูก ไอพื้นที่ตรงเนี้ยมันมันมันเคยมี
เฮ้ย
อืม
เหตุอะไร
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะพี่ปามีอาการนะ
นาวนาวขอหน่อย
ที่ช่วยเลย มะเฟืองว่ะ
ฮะ
ต้นนี้เหรอพี่
เป็นเหลี่ยมนะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอต้นมะเฟืองมีผี อ่ะมา
คนเดียวนี้อ่ะปะ
ไปไปไปเลย เนี่ย ว่าเขาเขียนเนี่ย
พอเข้าตรงนี้พี่แย่เลย
ให้ออกป่ะ
เจนเคยมีเหตุการณ์อะไร ข้างบ้านหรืออะไรคนในบ้านเคยเจออะไรกันบ้างไหม
ไม่ ไม่มีนะคะ
ไม่เคยเจอ
ใช่ค่ะ
หรือฝันน่ะ
ไม่มีค่ะ
เกิดมาเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
มีอยู่ก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเคสแรกนะ ที่มาเจอต้นมะเฟืองแล้ว ผมสัมผัสว่า มันมีผีอยู่ที่ต้น มะเฟือง
งั้นเดี๋ยวไปจุดหลังบ้านกันต่อ
ลองถามแม่ดิมะเฟืองนี่เขาปลูกไว้นานยังมันน่าจะน่าจะเก่าแก่มากอะ
ค่ะ
ไหนครับพาเข้าจุด อะไรเนี่ยอันนี้คือศาลอะไรครับ
อันนี้เป็นศาลที่พระเขาทักมาค่ะ บอกว่าคนที่ หักคอน้องอะค่ะ เขาจะมาอยู่ก็เลยตั้งศาลให้น้องกับคนที่เขาหักคอมาอยู่ตรงนี้อะค่ะ เป็นเหมือนผีตายโหงอะค่ะ
ถูกไหม ผีตายโหงไม่ชอบเพราะฉะนั้นพอตายเสร็จเนี่ยก็เลยให้สร้างศาลนี้อีกเพื่อให้วิญญาณน้องอยู่แล้วก็สัมภเวสีอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไปเอาพระพระก็มาทำพิธีที่นี่วันนั้นพระไปทำพิธีอะไรให้
ใช่ค่ะ สวดถอนบ้านค่ะ
แล้วเขาสวดยังไง
สวดข้างนอกบ้านเข้าในบ้านนะคะ
สวดยังไง
สวดสี่ทิศค่ะ
คือถ้าแบบเชื่อก็คือเหมือนสวดเอาผีเข้าบ้านอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่แปลกเลย ว่าทำไมตอนนี้คนในบ้านเขาถึงเห็นผี
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณดูสัญลักษณ์ของศาลดิเขาทำเหมือนกาแล กาแลเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่อยู่ของพวกเหล่าวิญญาณหรือมันมีคนตาย ทีเนี้ยผีมันเห็น มันก็จะมาอยู่ เนี่ยไอ้ตัวไม้ที่คุณทำเนี่ยมันมันมันคือกาแรมันเหมือนกาแรมาก แต่ผมสัมผัสตรงนี้ผมไม่เจอผีนะ
ครับ
มีไหม
แต่ไม่เจอผีจริงแต่คุณทำสัญลักษณ์ไว้แล้ววะ
มันเป็นที่ให้ผีมาอยู่ได้อะ
ทุกมันก็ไม่เป็นมงคล
อือฮึ
แต่ที่หนักมันอยู่ข้างบ้านก็คือต้น
อันนั้นเราต้องแก้เขายังไง
โค่นดิครับเอาไว้ทำไม
คนได้ไหม
ได้ค่ะ
สัญลักษณ์ของสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะผมก็แนะนำว่า ทำลายยังไม่รู้นะมีตัวไหนอีกอ่ะ
ตรงไหนอีก
อ่า
อ่ะแล้วตัวน้องยังไม่รู้ว่ายังไงอีกแต่ตอนนี้มีสองจุดแน่แล้วแน่ๆที่ต้องจัดการ
ได้ ใช่ อืม
เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันอีกทีนึงครับ